สวัสดีค่ะ Siam Black Box ดอท คอม นะคะ วันนี้เรานำเสนอตัวปั๊มลม Okura นะคะ ขนาดถังนะคะ ห้าสิบ ลิตรนะคะ ตัวนี้สองแรงม้านะคะ มีสองมอเตอร์ ตัวนี้จะปั๊มลมเร็วกว่าหนึ่งมอเตอร์ เท่าตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเริ่มปั๊มลมนะคะ ที่สี่บาร์นะคะ แล้วก็จะปั๊มลมสูงสุดอยู่ที่แปดบาร์ แล้วก็จะมีช่องทางลมออกสองช่องทางนะคะ ก็ตัวนี้ก็ เสียงค่อนข้างที่จะเงียบเลย เดี๋ยวเปิดให้ฟัง เสียงประมาณนี้ เสียงเนี่ยวัดจากระยะหนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็ตัวปั๊มลมเนี่ย สามารถใช้กับบล็อกลมได้ด้วยนะคะ โอเค ประมาณนี้ นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ยังมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมเนี่ย สามารถติดต่อตามช่องทางติดต่อที่ทางเราได้ให้ไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ